บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 24 เดือนกันยายนในหัวข้อเรื่อง ร่วมกันในพระคริสต์ และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรม บทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะครับ พระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พี่น้องทั้งหลาย ด้วยเหตุนี้โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ เพื่อเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่านทั้งหลาย อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทั้งหลายทุกคนโดยพระคุณซึ่งทรงประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่า อย่าคิดถือตัวเกินที่ตนควรจะคิดนั้นแต่จงคิดให้ถ่อมสุขุมสมกับขนาดความเชื่อที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่ท่าน เพราะว่า ในร่างกายอันเดียวนั้น เรามีอวัยวะหลายอย่าง และอวัยวะนั้นๆไม่ได้มีหน้าที่เหมือนกันฉันใด พวกเราผู้เป็นหลายคนยังเป็นกายอันเดียวในพระคริสต์และเป็นอวัยวะแก่กันและกันฉันนั้น คุณผู้ฟังครับ จากพระธรรมโรมที่คุณได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ พระธรรมโรมถือว่าเป็นจดหมายที่เปาโลเขียนถึงผู้เชื่อในพระเยซูที่อาศัยอยู่ในกรุงโรม ซึ่งเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยการนมัสการรูปเคารพของคนนอกศาสนา คนต่างศาสนาเหล่านั้นจะนำเนื้อสัตว์และเครื่องดื่มมาถวายแด่เทพเจ้าของตนโดยหวังว่าเครื่องบูชานี้ จะทำให้ ได้รับความเมตตาบ้าง และ บรรดาผู้อ่านจดหมายของเปาโลในสมัยแรกจะรับรู้ได้ทันทีถึงการที่ท่านให้ความสำคัญในเรื่องการถวายบูชา คุณผู้ฟังครับ แต่อัครทูตเปาโล ได้สลับลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆไปจากที่มีการคาดหมายไว้ สำหรับผู้เชื่อในพระเยซูนั้นความเมตตามาก่อนเป็นอันดับแรก ไม่ใช่การถวายเครื่องบูชา และความเมตตาเป็นของประทานที่ไม่คิดมูลค่าตลอดส่วนแรกของจดหมายฉบับนี้ เปาโลได้เสนอข้อโต้แย้งของท่าน และนั่นเป็นสาเหตุที่ท่านเริ่มต้นจดหมายด้วยคำว่า ด้วยเหตุนี้ คุณผู้ฟังครับ ดังนั้นด้วยเหตุนี้อันเนื่องด้วยพระเมตตากรุณาอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราจึงถวายเครื่องบูชาและการถวายเครื่องบูชานั้นไม่ใช่แพะหรือวัว แต่เราถวายตัวของเราเอง คุณผู้ฟังครับเปาโลไม่ได้หมายความให้เราปีนขึ้นไปบนแท่นบูชา แต่ที่เราจะถวายตัวเราทั้งหมดเป็นของขวัญแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตากรุณาและทรงรักเรา คุณผู้ฟังครับ ในจำนวนประชากร300คนของเมืองวิทเออร์ มลรัฐ阿拉สกา เกือบทั้งหมดอาศัยรวมกันอยู่ในตึกอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เมืองวิทเออร์ถูกเรียกว่าเมืองใต้ชายคาเดียวกันนะครับ เอมี่ซึ่งเป็นอดีตผู้พักอาศัยได้กล่าวว่า ฉันไม่จำเป็นจะต้องก้าวออกไปนอกอาคารเลย ร้านขายของชำงานทะเบียนของรัฐโรงเรียนและที่ทำการไปรษณีย์อยู่ที่ชั้นล่างของตึกฉันแค่เพียงเดินทางด้วยการโดยสารลิฟต์ไปเท่านั้นเอง เพราะว่าชีวิตที่นั่นสะดวกสบายมากฉันจึงอยากอยู่คนเดียวโดยคิดว่าไม่ต้องการใครเลย เอมี่กล่าวต่อไปอีกว่า แต่ทว่าผู้ที่อาศัยก็มีมิตรไมตรีมากพวกเขาดูแลกันและกันฉันเรียนรู้ว่าพวกเขาต้องการฉันและฉันก็ต้องการพวกเขาเช่นกัน คุณผู้ฟังครับ ในบางครั้งเราอาจจะเป็นเหมือนกับเอมี่ที่อยากจะเก็บตัวแล้วก็เลี่ยงการเข้าสังคม คำพูดประโยคหลังฟังดูเครียดน้อยกว่า คุณผู้ฟังครับพระคัมภีร์ได้กล่าวว่า ผู้เชื่อในพระเยซูควรมีสมดุลที่ดีระหว่าง ความสันโดษและการสามัคคีธรรมกับผู้เชื่ออื่นๆนะครับ อัครทูตเปาโลเปรียบผู้เชื่อกับร่างกายของมนุษย์ อวัยวะแต่ละส่วนมีหน้าที่แตกต่างกันฉันใด ผู้เชื่อทุกคนก็มีบทบาทที่แตกต่างกันฉันนั้นนะครับ อวัยวะไม่อาจดำรงอยู่ได้โดยลำพัง ผู้เชื่อก็ไม่อาจดำเนินชีวิตในความเชื่อ โดยการปลีกตัวอยู่คนเดียวได้ ในท่ามกลางชุมชน คือที่ซึ่งเราใช้ของประทานของเราและเติบโตขึ้นเป็นเหมือนพระเยซู คุณผู้ฟังครับ เราต้องการซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมกันของเรานั้นคือการอยู่ในพระคริสต์นะครับเมื่อเราดูแลกันและกันด้วยความช่วยเหลือของพระองค์เราก็สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับพระองค์และสำแดงความรักของพระองค์ให้ผู้อื่นได้เห็น คุณผู้ฟังครับ สำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า ชุมชนในพระเยซูช่วยคุณในการเดินกับพระเจ้าอย่างไรได้บ้าง และ ผู้เชื่อคนอื่นๆได้หนุนใจคุณอย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจและร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพี่น้องทั้งหลายที่มีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์และคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต่างก็เป็นอวัยวะของกันและกันในพระกายของพระคริสต์ ใช้ชีวิตให้มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจึงอธิษฐานและกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เราเอาใจของเรา มารวมกันเป็นพลัง เปลี่ยนแปลงให้โลกนี้ดูสวยงาม พระเยซูจะนำและจะทำให้เราเป็นหนึ่ง รักพระองค์จะผูกพันเรารวมกัน
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู
มีอะไรมากมาย ที่เรายังคงต้องทำให้เรา ได้พึ่งพาในพระองค์
เราจะรวมแรงกายด้วยดวงใจที่ล้อมเป็นหนึ่ง
ใจที่ล้อมเป็น
พระเยซูจะนำไปถึงจุดหมาย
จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ
ใจ
เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นเพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ
ใจ
เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น ไม่หวาดหวั่นเพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู จากนี้ เมื่อเราได้รวมใจ เราจะไปให้ถึงตามน้ำพระทัย จะไปให้ไกลสุดฟ้า แม้หนทางยาวไกล เราจะไม่หวาดหวั่น เพราะเรารวมกัน ในองค์พระเยซู